สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะเป็นช่วงของหม่อมแม่ขึ้นเวที ช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่ นำเสนอเรื่องราวตามกระแสและก็ประเด็นดังที่คิดว่าสังคมอาจจะสนใจในทุกกรณี หยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่ามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะ พี่น้องเจ้าขามาค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเบาแวะๆกับพี่น้องคือเก่าเวลานี้เจ็ดโมงเช้าของประเทศสวีเดนอ่ะหยิบยกมาค่ะพี่น้องขาเหตุการณ์นี้มันก็ ห่างหายไปนาน ก็ถือว่าเอามา เล่าสู่ฟังอย่างนั้นก็แล้วกัน เพราะมันยังอยู่ในกระแสเป็นประเด็นที่ชาวโลกติดตามมาก็นานมากแล้วก็จะสามปีเข้าไปแล้วนะคะพี่น้องขาแต่กรณีนี้หม่อมแม่เอามาพูดถึงนี่ก็คือกัดกันนั่นแหละค่ะพี่น้องขากัดกันจัดกันหนักอย่างที่ขึ้นหัวข้อนะคะ จัดกันหนักคุณเป็นใคร คุณมันก็แค่หมาดำหมาดำนี่ก็เป็นฉายามาจากมาดามนั่นแหละค่ะพี่น้องขาอ่ะมีเรื่องมีราวกัน คุณก็แค่หมาดำเท่านั้น เอ๊ะ มันทะแม่งทะแม่งนะคะ พี่น้องเจ้าขาเอามาค่ะ เรามาพูดคุยกัน กรณีไหนกรณีที่จัดกันถือว่าหนักอยู่เหมือนกันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาถึงวันนี้นะคะ ที่ไปที่มาของหมาดำหมาดำก็คือเป็นคำที่สรรพนาม เรียกใครคนใดคนหนึ่ง เรียกใครๆเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะที่ใช้เป็นสรรพนามคำว่ามาดามนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพี้ยนมาเป็นมาดำอ่ะหมอแม่ก็เจอบ่อยๆ ก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่เธอสบายใจใช้คำพูดใด ๆ ก็ตาม เอาแบบที่เธอสบายใจกันแล้วกัน มาดามหน่อยกำลังพูดถึงโยงไปถึงเรื่องของจัดกันหนักช่วงนี้สี่กอค่ะพี่น้องขาเอาเป็นว่า คนเคยมีใจอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะพี่น้องคะยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเหตุการณ์นี้มันก็มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องในส่วนของคดีเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตปริศนาตอนนี้ก็จะเข้าปีเข้าสองปีกว่าแล้ว มันก็ยัง เรื่องราวคดีหลักมันอยู่ที่ศาลฉะนั้นก็คือกับการที่อยู่ที่ศาลแล้วโอเคก็จะมีการ รอฟัง เพราะว่าตอนนี้มันก็มีการนัดสืบพยานโจทก์จำเลยนู่นนี่นั่นก็คงจะใช้เวลาอีกเป็นปีถึงจะได้ชัดเจนขึ้นอย่างที่ว่าแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นปีแล้วก็ต่อไปจะมีการอุทธรณ์ฎีกาอะไรก็ว่าไปหลายปีกว่าจะสิ้นสุดคดี อันนั้นคือคดีหลักที่ทุกคนติดตามทั่วโลกที่ได้ยินอของสี่กอนะคะพี่น้องคะแต่เหตุการณ์นั้นมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่คนเคยรู้จักอย่างนั้นแล้วกันคนที่เคยให้ใจหมอแม่กำลังมองถึงว่าคำที่ใช้มาดามมาดามลาเต้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะซึ่งก็จะมี เหตุเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็เป็นผู้คนที่ ถ้าใครที่ติดตามเรื่องราวก็จะรู้ว่ามาดามลาเต้นี่น่าจะเป็นคนเดียวกันหมอแม่เองก็ยังคิดว่าเป็นคนเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนคนเดียวกันกับมาดามลาเต้กับคนที่ออกมาสื่อสาธารณะที่ อะไรนะใส่หน้ากากนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้เปิดเผยตัวตน แต่มีการออกมาอยู่สาธารณะนี่ใส่หน้ากากเราก็เห็นกันแต่ทุกคนก็ยังเพ่งเล็งว่าเป็นคนคนเดียวกันกับคนนู้นคนนี้และก็คนที่ไปศาลกับมิสเตอร์วันนั้นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ หมอแม่จะไม่ค่อยพูดคำว่าชื่อมิสเตอร์ทรายโพนเท่าไหร่เอาเป็นแค่คำว่ามิสเตอร์แล้วกันเพราะคำบางคำที่มันอยู่ในกระแสโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าไปพูดชื่อมันจะเป็นการจดลิขสิทธิ์ของชื่อฉะนั้นก็คือการที่ผู้คน ไปเอ่ยถึงสร้างรายได้มันก็จะมีการสร้างรายได้ไม่ได้นะคะพี่น้องคะเอาเป็นว่ามิสเตอร์อย่างนี้แล้วกันนะคะกับมาดำอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะกับหมาดำที่ให้ฉายาก็มีเรื่องถกเถียงกันมีการที่มีการจัดกันหนักกัดกันหนักก็ว่าได้นะคะระหว่างมิสเตอร์กับมาดำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนี้ในส่วนของที่ก่อนหน้านั้นก็จะมีคนคนนี้ที่แสดงตนแล้วก็เป็น เอฟ ซี นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ตามตัวไปตอนนั้นปรากฏตัวอยู่ที่ศาลที่มีการมิสเตอร์ไปยื่นกับ พากันไปยื่นเอกสารถึงคุณศิระนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตอนนั้นที่อยู่บน ใต้ถุนรัฐสภาอย่างที่เห็นกันที่เป็นข่าวเป็นคราวกันตอนนั้นแล้วก็ถูกเชิญเข้าไปในที่ประชุมก็ไปพูดจากันในที่ประชุมโดยประธานก็คือคุณศิระเป็นประธานที่ไปยื่นเอกสารที่ทางมิสเตอร์พากันไปยื่นเอกสารนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมสั้นผมแดงผมทองที่เดินตามไปอยู่ในนั้นแล้วก็มีการประชุมกันมีการ พูดคุยกันเรื่องต่างๆแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นการสอดแทรกเข้าไปบอกว่ากล่าวถึงคนนั้นกล่าวถึงคนนี้ก็คือไปเข้าข้างมิสเตอร์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคนคนนี้ก็คือไปเข้าข้างมิสเตอร์แล้วก็มีข่าวออกมาบอกว่า คือคนคนนั้นที่เปิดหน้าเปิดตานะตอนนั้นที่เป็นคนผมทอง เป็นคนคนเดียวกันกับที่บอกว่ามาดามลาเต้อันนี้หมอแม่ก็ไม่ใช่คนที่จะพิสูจน์แต่มันเป็นข่าวมาว่าเป็นคนคนเดียวกันหมอแม่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าพิสูจน์อ่าเป็นจริงหรือเป็นปลอมเพราะว่ามันก็มีหลายช่องอย่างเช่นน้องบูมน้อยนี่ก็ยังอ่ายังต้องการที่จะหาข้อพิสูจน์อยู่ว่าเป็นคนคนเดียวกันซึ่งชาวโซเชียลที่ติดตามอยู่ก็ มีฟันธงส่วนมากว่าเป็นคนคนเดียวกันอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องขาแต่มันมาเกิดเหตุการณ์ที่มีการจัดการด่ากันกัดกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าหนึ่งละมีการ ตอนแรกก็อยู่ในพรรคในพวกเดียวกันก็ในช่วงนั้นก็จะมีการอาจจะมีการบริจาคเปิดบริจาคหรือก็หาเงินหาทองช่วยเพื่อที่จะเอามาช่วยทางคดีของจำเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างให้ทนายไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตาม support ของจำเลย ก็คือคนนี้เป็นตัวตั้งตัวตีช่วงหนึ่งอะนะคะพี่น้องขาแต่พอไปไปมามาคือคือเราก็มองในปรารถนาดีของคนคนนี้กับกับหมาดำนี่นะนะคะคำว่าหมาดำมาจากไหนก็มาจากมิสเตอร์มีการพูดถึงเมื่อวานนะคะพี่น้องขาเมื่อวานของประเทศไทยก็ก็เช้านี้หม่อมแม่ก็มานั่งฟังนั่งตามนะคะคือจริงๆก็ตามตลอดนั่นแหละแต่ไม่มีโอกาสได้พูดแล้วก็เหตุการณ์นี้มีการแตกหักกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็คงจะเป็นประมาณว่าอ่า ก่อนหน้านั้นก็จะถูกกันกับ เจ้าปู่คนหนึ่งว่างั้นเถอะแล้วก็ ไปสนิทสนมกับเจ้าปู่นู่นนี่นั่นพอมาแตกหักกับเจ้าปู่หมายถึงจำเลยนะคะหมายถึงมิสเตอร์นะคะมีการแตกหักกับจำเลยจำเลยมีการแตกหักแล้วฉะนั้นก็คือตอนที่เราเห็นกันก็คือไอ้ที่ใช้คำว่าเจ้าปู่เจ้าปู่แล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็ไปคลุกคลีกันตอนนั้นกับผู้หญิงคนนี้กับหมาดำที่มิสเตอร์ไซพลให้แล้วก็ไอ้คำว่าที่คุณเป็นใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามขอขยายตรงนี้นิดนึงนะคะหม่อมแม่ขอขยายตรงนี้บอกว่าคุณเป็นใครนั่นก็หมายถึงว่าหลังจากที่มีปัญหากันเมื่อวานมิสเตอร์ไซพลมิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์ก็ออกมาพูดออกมาทำคลิปออกมาทำการไลฟ์สดหลายรอบเหมือนกันที่พูดพาดพิงถึงตรงนี้ว่าคุณเป็นใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคุณเป็นใครคุณเข้ามานู่นนี่นั่นผม เหมือนกับว่าผมได้รู้จักได้ได้เห็นตัวได้รู้จักกันแค่ครั้งเดียวเองแล้วคุณเป็นใครนู่นนี่นั่นแล้วออกมาด่ากันแล้ว ก็ใช้คำว่า สรรพนามเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า เขาบอกว่าเขาเป็นมาดามมาดามแล้วก็มีการอธิบายคำว่ามาดามยังไงคะพี่น้องขาแล้วก็เป็นแค่หมาดำประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะและแล้วก็คนที่มีสรรพนามหมาดำก็ออกมา จัดต่อค่ะพี่น้องขาก็ออกมาจัดต่อแล้วก็มี เอฟ ซี มีการพูดคุยเยอะแยะมากมายเช่น เอฟ ซี ก็มีการบอกว่าคุณมันก็แค่ไอ้ไอ้คนขายไก่ย่างคุณไม่มีบุญคุณคุณลืมบุญคุณคนอะไรอย่างไรคุณบอกว่าคุณไม่รู้จักเขาแล้วคุณเอ่อเขาช่วยคุณนู่นนี่คุณไม่มองไม่เห็นเขาเลยเหรอประมาณนั้นคือ เอฟ ซี ฝ่ายม้าดำอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องขาออกมาตอบโต้กันแล้วก็มิสเตอร์ไซพลก็มีการตอบโต้ก่อนหน้านั้นว่ากับการที่ไม่รู้จักผมไม่เคยรู้จักเขาเลยอะไรอย่างไรหม่อมแม่สรุปอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องขาว่าเอาหมาดำนี่แหละเอาหมาดำเหมือนกันนี่แหละค่ะพี่น้องขา คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะบอกว่าออกมากัดกันออกมาจัดกันหนักเนี่ยมันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะพี่น้องเจ้าขาคือการที่ช่วงหนึ่งอาจจะ มีใจต่อกันพอหลังจากนั้นแล้วก็อาจจะมีการตีห่างซึ่งกันและกันมันก็รู้อยู่แล้วว่ากับการที่คนเข้าไปอยู่ในช่วงที่มันกำลังดังพอกำลังดังแล้วอะไรมันก็ดีไปหมดพอออกมาแล้วมันก็จะมีการแตกหักขัดแย้งกันอะไรอย่างไรแต่ถ้าถามแบบ แบบคนกลางๆถามเนี่ยนะคะพี่น้องคะมิสเตอร์เขาก็ไม่ผิดหรอกค่ะถ้าจะพูดตามจริงนะมันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวที่โอเคคนที่ผู้สูญเสียโยนมาให้เขาว่าเขาเป็นผู้ที่น่าสงสัยพูดง่ายๆคนแรกมันก็เลยกลายเป็นประเด็นสงสัยกลายเป็นสงสารก็เลยเกิดซุปเปอร์สตาร์เกิดซุปตาขึ้นมาแล้วก็มีการผู้คนเห็นว่าเขาไม่ใช่คนผิดก็เลยให้จงให้ใจให้ข้าวให้ของได้เงินได้ทองก็กลายเป็นถือว่าเศรษฐีก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยก็อย่างที่บอกมันก็ประมาทไม่ได้ว่าในสิ่งที่พูดออกไปบางทีเห็นด้วยเห็นต่างมันก็มีนั่นก็คือเป็นคนคนนี้ล่ะอย่างที่เราติดตามกันก็คือมิสเตอร์นี่แหละนะคะแต่พอมีคนเข้าไปการเข้าไปของผู้คนอาจจะไปตามเรื่องคดีอาจจะไปตามในการที่เห็นด้วยในการที่ผู้สูญเสียเขาใส่สงสัยเข้ามาหรือไปสงสารในส่วนที่ถูกสงสัยแต่มันก็ไม่ได้อินไปตามนั้นว่างั้นเถอะก็มีคนเข้าไปหาผลประโยชน์นู่นนี่นั่นก็ปฏิเสธไม่ได้หมอแม่เองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปตรงนั้นหาผลประโยชน์ <laughs> เอาง่ายๆนะพี่น้องเนาะแต่ก็คือติดตามเรื่องราวไม่ได้ไปตัดจิตติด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 ตาม <laughs> ไม่ได้เข้าไปติดตามเพื่อจิกกัดใครแต่เข้าไปติดตามในฐานะที่เป็นข่าวเป็นราวเป็นดังแล้วก็เราทำช่องเราก็เข้าไปติดตามตรงนั้นไม่ได้ไปฟันธงว่าใครผิดใครถูกระหว่างผู้สูญเสียกับผู้ถูกสงสัยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะแต่พอคราวนี้พอระยะหลังนี้ก็มีปัญหาคนนู้นคนนี้แตกหักกันออกไปด่าทอกันอะไรอย่างไรมันก็ต้องย้อนกลับไปถามคนที่มีปัญหาเนี่ยเข้าไปตรงนั้นคุณเข้าไปเพื่ออะไรหรือไม่มิสเตอร์มันมันเป็นคนที่ไม่ได้เชิญคนอยู่แล้วถ้าจะพูดตามจริงอะนะคะเพียงแต่ว่าคนที่เข้าไปนี่อยากจะเข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์อยากจะเข้าไปเพื่อหนึ่งละบริจงบริจาคมันก็มีคนโด่งคนดังคนได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายแต่พอออกไปแล้วก็แตกหักกันแล้วก็จะไปโทษมันหม่อมแม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่อันนี้ก็คือเข้าข้างมิสเตอร์นะเข้าข้างมิสเตอร์นะว่าคนที่เข้าไปพอเข้าไปแล้วก็คือมันอยู่ในกระแสมันอยู่ในข่าวโด่งดังเข้าไปมันก็มีหลายกรณีเข้าไปในทางที่ดีเข้าไปทางที่ไม่ดีเข้าไปเพื่อก่อกระแสเข้าไปเพื่ออย่างหมอแม่เข้าไปเพื่อก่อกระแสนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่โด่งดังทุกวันนี้หมอแม่ก็คือก่อกระแสมิสเตอร์นั่นแหละถ้าจะพูดตามจริงก่อกระแสคดีสีกอนั่นแหละแต่คราวนี้ก็คือคนที่เข้าไปแล้วออกมามันก็เกิดปัญหาว่าอ่าไปว่าไปร้ายไปนู่นไปนี่เขาในทำนองที่ฉันเข้าไปช่วยเธอแล้วทำไมเธอไม่เห็นใจฉันเลยฉันเข้าไปช่วยเธอแล้วทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเข้าไปช่วยเธอแล้วทำไมเธอถึงแตกหักฉันเธอถึงด่าฉันเธอถึงไม่คิดถึงบุญคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรหมอแม่ก็จะถามแบบมั่วๆนั่นแหละไอ้คนที่เข้าไปถ้าจะพูดตามจริงนะไอ้คนที่เข้าไปเนี่ยมิสเตอร์หรือไม่ก็จำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชิญใครหรอกถ้าจะพูดตามจริงเพียงแต่ว่าสังคมให้เขาไปโซเชียลมีเดียให้เขาไปในคนที่เห็นด้วยกับเขาในคนที่เห็นต่างกับเขาเข้าไปมันก็มีสองอย่างเห็นด้วยเห็นต่างว่าเข้าไปก็คือเป็นกลายเป็นกระแสไงครับพี่น้องคะ แต่จะออกมาแล้วจะมาน้อยอกน้อยใจว่ากูช่วยมึงกูเข้าไปหามึงกูไม่คิดถึงความดีความเดียวแล้วก็มาด่าทอกันหรือไม่ก็เอามาเรื่องจุดเล็กจุดน้อย รู้บ้างไม่รู้บ้างจริงบ้างไม่จริงบ้างเอามาจัดกันอย่างที่ว่าหมอแม่ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะว่าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ถ้าจะพูดตามจริงก็ ถามไปแบบแมวแมวหน่อยก็แล้วกันบอกว่ากับการที่พวกคุณเข้าไปถ้าจะพูดตามจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะพวกคุณที่เข้าไปเนี่ยมิสเตอร์มันได้เชิญใครหรอมันไม่ได้เชิญใครแล้วมิสเตอร์มันได้บอกเลยอ่าประกาศนะคะนางแดงนางเอนางบีนางซีนางดีทั้งหลายทั้งหลายอ่าไปเปิดบริจาคให้หน่อยหาเงินให้หน่อยมันมันก็ไม่น่าจะมีเพียงแต่ว่าคนที่เข้าไปอาจจะมองตรงนี้ว่าโอเคมีการใช้ชื่อนามมิสเตอร์นั่นแล้วก็มาเปิดบริจาคแล้วก็มาหาเงินหาทองอาจจะมีส่วนห้าสิบห้าสิบวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึงเราก็ไม่รู้ตรงนั้นน่ะนะคะอันนี้คือพูดรวมๆแต่ครั้นี้ก็คือกับการที่มีปัญหาแล้วเอามาจัดกันมาด่ามาทอกันในทำนองที่น้อยอกน้อยใจที่เข้าไปช่วยมึงแล้วมึงก็ไม่ได้เห็นดีกับกูเลยมึงไม่ได้เห็นความดีของกูเลยนู่นนี่นั่นมันก็สมกับที่มิสเตอร์ออกมาด่าเมื่อวานนั่นแหละไม่ใช่ด่าก็คือตอบกลับนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ทำนองที่บอกว่ากับการที่ผมไม่รู้จักคุณคุณก็แค่แถมไปอธิบายแต่อธิบายผิดอยู่นะคำว่ามาดามนะมิสเตอร์นะเมื่อวานหมอแม่ก็นั่งฟังอยู่คำว่ามาดามเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าโอ้ยตามความรู้สึกเดิมๆว่าโอ้โหต้องเป็นอ่าทางเมียฝรั่งเซอร์ เอ่อเอ่อมาดามหรือแหม่มหรืออะไรพวกนี้นะคะพี่น้องค่ะอธิบายผิดอยู่คำจำกัดความของว่ามาดามนะคะมันก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าต้องมีอายุมากอายุน้อยคำว่ามาดามเนี่ยสมัยนี้เขาใช้เป็นคำโจ๊กโจ๊กเป็นคำตลกขบขันก็ก็เป็นได้มันไม่จำเป็นต้องไปใช้คำพูดที่ว่าโอ้มันยิงไปจริงๆเลยบอกว่ากับการที่คำว่ามาดามนี่ไม่เหมาะสมกับมึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรอันนั้นก็คือเมื่อวานมิสเตอร์มีการอธิบายคำจำกัดความของคำว่ามาดามผิดอยู่นะจ๊ะแต่ถ้าพูดตามจริงคนที่เข้าไปสรรหาประโยชน์อะไรนู่นนี่นั่นพอแตกกันออกมาแล้วก็จะพยายามหาจุดด้อยจุดด่าง <coughs> ต่างๆแล้วก็มาพูดด่าเขาในทำนองที่ไม่เห็นความดีเลยประมาณก็คือน้อยอกน้อยใจหรือไม่เห็นความดีเลยก็เอามาด่าทอกันหมอแม่มองว่ามันก็เข้าใจทำได้อยู่ล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ถ้าพูดตามจริงมันต้องย้อนทำคนที่ฟังฟังถ้าคนที่มีสติในการรับฟังนี่เขาก็จะยอมว่าเฮ้ยแล้วใครเชิญพวกเธอเข้าไปพวกท่านท่านเข้าไปในเรื่องราวของเขาถ้าจะพูดตามจริงเข้าไปนั่นน่ะหาผลประโยชน์พอเกิดปัญหาขึ้นมาก็มาตีแผ่หรือไม่ก็มาจัดกันหนักกัดกันตะพึดตะพืออะไรอย่างไรอันนี้ก็คือเข้าข้างมิสเตอร์นิดหนึ่งนะคะ คิดว่าตัวมันเองมันก็คงจะไม่ได้บอกว่าเออมาช่วยกูหน่อยไม่ช่วยกูหน่อยคงไม่ใช่แต่พวกเราเข้าไปเองถ้าจะพูดตามจริงมันต้องมองตรงนั้นด้วยนะคะอันนี้ก็คือหยิบยกมาถือว่าเล่าเดี๋ยวหมอแม่จะขึ้นเวทีอยู่นะคะพี่น้องค่ะเล่าทุกเรื่องเรื่องทุกราวราวทุกเรื่องที่เป็นกระแสเพราะว่าหมอแม่เป็นตัวเกาะกระแสอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้เอาให้สะใจพวกมึงซะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ